สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจกันสักนิดหนึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ไฟฟ้าซึ่งหลายคนก็อาจจะเจอปัญหาที่อยู่ๆทำไมค่าไฟมันแพงแพงแบบผิดหูผิดตาอาจจะ 2-3 พันหรือ 3-4 หมื่นอะไรอย่างนี้แต่ว่าผู้ใช้ไฟฟ้ารายนี้หนักมากๆนะครับจาก 40,000 กลายเป็น 11 ล้านโอ้โห ฟังไม่ผิดนะครับ 11 ล้านเลยทีเดียวก็เรียกว่าทำเอานอนไม่หลับเลยทีเดียวคือปัญหาตรงนี้มันต้องดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ ทางผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเขาได้โพสต์ไว้ในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคแต่ว่า รายละเอียดเนี่ยคือเขาแจ้ง call center แล้วแต่ว่า call center ก็ไม่ได้รับสายอะไรแต่อย่างใดให้ดูนะครับว่าการใช้ไฟฟ้านี่มันเวอร์มากๆเลยนะครับ ให้ดูตัวเลขนะครับว่ารวมเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ 11,780,000 โอ้โหหงายท้องแน่ๆครับผม นี่นะครับรายละเอียดการชำระ ถ้าเปรียบเทียบเดือนอื่นที่ผู้ใช้ท่านนี้เขาโพสต์ไว้นะครับตามรูปเลยก็คือปกติเขาเสียประมาณ 30,000 ถึง 40,000 โดยเดือนกุมภาครับ 37,000 เดือนมีนา 42,000 เดือนเมษา 49,000 เดือนพฤษภา 47,000 เดือนมิถุนา 43,000 แล้วก็เดือนกรกฎาครับโอ้โหตัวเลขบอกเลยว่ากระโดดไปเป็น 11 ล้าน และแถมสถานะบอกด้วยนะครับว่า ปกติมันก็เลยเป็นอะไรที่น่างงมากๆถ้าเทียบกับบิลก่อนหน้านี้ที่เสีย 43,000 นะครับ คือมันคนละเรื่องเลย ก็เป็นอะไรที่น่างงมากๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหตัวเลขนี้ต้องบอกว่าน่าสะดุ้งมากๆเขาก็ได้โพสต์ไว้นะครับว่าร้อนใจมากค่ะขอแอดมินอนุมัติด้วยค่าไฟ 11 ล้านถาม call center ก็ไม่รู้ต้องรอวันที่ 3แต่บิลเรียกเก็บส่งมาทางเมลวันนี้ค่า off-peak เดือนล่าสุด 5 ล้านกว่าเดือนก่อน 29 ใครทราบบ้างเกิดจากอะไรไม่รู้นอนไม่หลับแน่ค่ะตอนนี้กินข้าวไม่ลงแล้วจริงๆไม่สมควรที่จะต้องมาเสียเงินกับอะไรตรงนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของผู้ใช้ไฟฟ้าแน่นอนเพราะว่าผู้ใช้ไฟฟ้าก็ อยู่บ้านเฉยๆนะครับกดเปิดปิดกดสวิตช์ถ้าเกิดว่าสายรั่วหรืออะไรเนี่ยจริงคนที่รับผิดชอบก็คือทางฝั่งการไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ขอให้แก้ปัญหาได้อย่างราบรื่นเพราะว่าจริงๆเรื่องแบบนี้ถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยทางการไฟฟ้าก็คงจะไม่ทำอะไรแน่นอนก็คงจะพยายามเก็บในค่าไฟฟ้าประมาณตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องดูนะครับว่าการไฟฟ้าจะออกมาพูดว่ายังไงบ้าง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ